ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอลเอ็กซ์ Channel นะครับ สวัสดีในช่วงดึกเหมือนเดิมนะครับ กับค่ำวันอังคารที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วันพุธนะฮะ ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะฮะสำหรับ คอบอลเอ็กซ์ ทาง YouTube แห่งนี้ แล้วก็ยังมี Channel อื่นช่องทางอื่นในแพลตฟอร์มอื่นๆของผมนะ ของ คอบอลเอ็กซ์ เนี่ยแหละนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปใน description ก็ฝาก follow ฝากกดติดตามด้วยนะครับ และวันนี้ผมได้เข้าไปใน twitch dot ที วี ซึ่งเคยสร้างช่องไว้ นะฮะ ตอนนั้น stream พร้อมกันหลายช่องนะ แล้วก็เข้าไปดูวันนี้ก็เข้าไปดูน้องๆเขา stream กัน เออ เดี๋ยวนี้มีหลากหลายไม่ใช่มีแค่เกมอย่างเดียวเนาะ มีไปเที่ยวไปเล่นนั่งคุยกันนั่งกินข้าวนั่งร้องเพลง บางทีก็นั่งเฉยๆคุยกันน่ะ ผมก็รู้สึกว่า เออ ก็ดี <laughs> ก็แปลกดีนะฮะ เออ แล้วไปดูหลังบ้าน เอ้า เดี๋ยวนี้เขามีเซิร์ฟเวอร์ในประเทศไทยแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเวลา stream ต้องไปเซิร์ฟเวอร์ใกล้ๆ อย่างเช่นสิงคโปร์ ซึ่ง มันหมุนน่ะ มัน lag แล้วมันจะหมุนติ้วติ้วติ้ว ไม่เสถียร มัน นะฮะ มันลำบาก ก็เลยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ พอตอนนี้มาลองดู วันนี้ลอง test ดูต้องชั่วโมงกว่า เออ นิ่งกริ้งเลย เพราะฉะนั้นเอาละได้ไอเดีย ในเมื่อมันปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ประโยชน์ก็เอามาทำไลฟ์ไปนั่ง แต่จะเป็นไลฟ์แบบเล่นๆด้วยเปื่อย แต่ก็คุยเรื่องบอลแต่ว่าเบาๆนะฮะ ก็คนละแนวกับทาง YouTube ซึ่ง YouTube เราจะเป็นช่วงแข่งใช่ไหม แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ แต่ว่าทาง Twitch ก็อาจจะเบาๆคุยกันไป แต่ว่าอิงเรื่องบอลบ้างอะไรบ้างในช่วงหลังเลิกงานอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาไว้พร้อมเดี๋ยวผมจะมาส่งลิงก์มาลองทดสอบกันดูนะครับ อ่ะ ไป วันนี้นะฮะ ก็จะไปคุยกันถึงเรื่องของ Trent Alexander-Arnold กับ การเล่นในทีมชาติอังกฤษกับตำแหน่งใหม่ของเขา ซึ่งบางคนก็บอกว่าดี บางคนก็บอกว่า เอ้ย ก็โอเค ไม่ได้แย่นะ ก็ดีอยู่นะ นะ แต่วันนี้พี่ใหญ่ กัปตัน เฮนโดออกมาบอกแล้ว ผมไม่เห็นด้วย ผมไม่โอเค <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ พูดถึงทีมชาติอังกฤษเนี่ย โอ้โห มันเป็นมาช้านานกับไอ้เรื่องริมเส้นนะ เขา เขาคือจุดเด่นมันคือวิชีวิตของ มันคือ ธรรมชาติของทีมชาติอังกฤษเมื่อก่อนเป็นมาช้านานนะครับ คือต้องมีปีกธรรมชาติ ซึ่ง โอ้โห เบคแฮมก็ทำคุณภาพไว้ เขาเรียกมาตรฐานไว้สูงเหลือเกิน แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีแบบนี้อีกเลย คุณภาพเท่าเทียมหรือใกล้เคียงก็หายไปเลยไม่มีเลย นะครับ อังกฤษก็เลยต้องปรับวิธีการเล่นโดยไม่มีปีกธรรมชาติ ใช้รูปแบบอะไรต่างๆ สูตรการเล่นวิธี formation โอ้ย เบอร์บ้าไปหมด และมายุคนี้กับยุคของเซาเกต เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ เซาเกตก็แผนเยอะเหมือนกัน คือ มันมีผู้เล่นหลากหลายมากอะ แล้วมันสามารถยืดหยุ่นได้หลายแผน แต่ทีเนี้ยเซาเกตก็ อย่างที่ยูโรอะ ยูโรก็หลายแผน นัดนี้เล่นแบบนี้ นัดนี้เล่นอีกแบบนึง ด้วยผู้เล่นที่ มีแบบเนี้ย <laughs> มันมีหลากหลาย แล้วเราก็รู้อยู่ว่าไอ้ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย โอ้โห ดีๆทั้งนั้นอ่ะคุณภาพไม่ต่างกันเลยเหมือน มันแบบมันใกล้เคียงกันอ่ะแล้วเก่งเหมือนกันนะครับแค่แต่ละคนมีจุดเด่นต่างกัน นะครับดูอย่าง เซาเกตเนี่ยยังต้องหนีบเทรนต์ไปตอนแรกก็มีแววว่าเออเขาจะตัดเทรนต์แต่ว่าต้องหนีบไป ด้วยเห็นความมีอะไรนะความโดดเด่นของจุดเด่นของเขาคือการเปิดบอล เอาไปด้วย นะครับในเมื่อแบ็คขวาเนี่ยมันมีตำแหน่งเนี่ยโอ้โหเต็มอ่ะสี่ห้าตัว นะฮะมันก็มีดีกันคนละอย่าง แต่คุณสมบัติที่โดดเด่นของเทรนต์ถ้าไม่หนีไปด้วยผมถือว่าเสียดายนะครับหรือว่าเราอาจจะเชียร์ผู้ ผู้เล่นจากทีมเราก็ได้ <laughs> เราก็รู้สึกว่าถ้าไม่เอาไปด้วยเนี่ยคุณพลาดนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้ายก็ ก็เสียดายโอกาสเทรนต์ไปบาดเจ็บซะก่อนนะครับตอนนี้กลับมา เซาเกตได้จับเทรนต์เล่นมิดฟิลด์ริมเส้นสมใจอยากนะครับถึงแม้จะเล่นได้แค่ ไม่นานนักครึ่งเดียวก็ตามเนี่ยนะฮะ อ่ะ เอามองตรงๆสำหรับโอกาสของเทรนต์ในเมื่อ แบ็คขวามันล้นทีมขนาดนี้ถ้ามีโอกาสได้เล่นตำแหน่งอื่น มันก็เป็นข้อดีนะ นะฮะ ก็ได้ลิ้มลองประสบการณ์ใหม่ๆแต่ทีนี้ มันเล่นคนละอย่างกับสโมสรนี่ดิ ตราบใดที่คล็อปยังอยู่และรูปแบบของลิเวอร์พูลต้องใช้เดินเกมขึ้นจากแบ็ค ยังไงยังไง มันก็ต้องปรับตัวไปปรับตัวมา มันก็เป็นการลำบากต่อตัวนักฟุตบอลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่พูดถึงโอกาสที่เทรนต์จะได้เล่นในทีมชาติ คุณก็ต้องปรับตัวอย่างนี้เพราะว่าคุณมีตัวตนคุณมีโดดเด่น ความโดดเด่นของเทรนต์คือลูกเปิดที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ลูกเปิดที่ เขาเรียกเปิดพิฆาตอ่ะผมเรียกเปิดพิฆาตอ่ะ มันเป็นเหมือน killer pass ในใน ในรูปแบบที่มันกลางอากาศอ่ะ <laughs> เป็น killer pass กลางอากาศเปิดพุ่งบอลเร็วคม และแม่นยำ นะถ้าเปิดแบบ early cross เปิดจากแนวหลังทะลุขึ้นมาจะคมแล้วพุ่งเร็วมากซึ่งมันมันสามารถสร้างอันตรายได้เขาเรียกว่าเปิดแบบพิฆาตซึ่งต่างจากเทรนต์ในการเปิดริมเส้นเปิดริมเส้นก็จะอาจจะ คือการเปิดริมเส้นของเทรนต์จะเปิดแรง ถ้าผิดเหลี่ยมปั๊บเลยซึ่งเราจะเห็นว่าเทรนต์เปิดเลยไปเสาสองไปมุมธงอีกฝั่งบ่อยอยู่เพราะว่าเทรนต์เป็นคนที่เปิด แรงกระแทกและคม ถ้าผิดเหลี่ยมมันมีโอกาสผิดได้อยู่แล้วนะเปิดสิบลูกต้องมันต้องมีผิดอยู่แล้วนะ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เทรนต์แตกต่างจากคนอื่นคนอื่นก็จะเปิดเปิดเปิดแบบ คนละคนละสไตล์นะครับทีนี้ก็ต้องเลือกเอานะฮะ เทรนต์จริงๆเนี่ยเทรนต์รับก็ไม่แย่นะนะฮะแต่จุดเด่นของเทรนต์ก็คือการเปิดเปิดแบบที่ ที่เป็นเฉพาะของเทรนต์เนี่ยนะซึ่งมันไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นมันต้องหาตัวตนดีที่เทรนต์มีตัวตนเพราะฉะนั้นจึงมีจุดยืนแต่ทีนี้จุดยืนครั้งเนี้ย มันจะทำให้เทรนต์มีปัญหาในการปรับตัวหรือไม่นะครับพี่ใหญ่ กัปตันเฮนโดออกมาพูดแล้วฮะว่า ประมาณว่าไม่เห็นด้วยกับตำแหน่งบทบาทนี้นะครับ เเฮนโดได้สัมภาษณ์กับ ไอ ที วี ไว้ เอ๊ะไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นสื่อหลังเกมนะ นะครับเขาบอกว่า เทรนต์ ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีเอาไว้ แน่นอน นะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะกับบทบาทตำแหน่งนั้น ซึ่งเขาต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเขานะ และเขาก็ทำได้ดีจริงๆด้วยนะครับ เราเปลี่ยนตัวกันเล็กน้อยในครึ่งหลัง และมันก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาได้ก้าวหน้าต่อไป แล้วก็เป็นผลดีสำหรับเขา แล้วก็ผู้จัดการทีมนะที่คงคิดแล้วอ่ะมันดีสำหรับเขาแล้วนะครับ แต่ณตอนนี้นะฮะ เขายังเล่นแบ็คขวาได้ดีอยู่ โดยเฉพาะในระดับสโมสร ซึ่งนั่นผมไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลง นะในเวลาอันใกล้นี้ แต่ก็เป็นการดีที่เจ้านายที่นี่มองดูว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เพราะคุณต้องมีพรสวรรค์พิเศษในการเล่นตำแหน่งต่างๆ แต่สำหรับผมแล้วเขาทำได้ดีมาก แต่เขาถนัดขวาและถนัดในการเปิดลูกครอสนะหนึ่งคือตำแหน่งคือจุดยืนของเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนสำหรับเซาเกตเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะฮะ เซาเกตเคยบอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่โดดเด่น เราต้องการที่จะเห็นเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เขานั้นครองบอลได้ดีมาก และวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีที่เขาต้องแสดงบทบาทของเขาออกมานะเราต้องการให้เขาเล่นตามวิถีของเขา เราดีใจที่เขาสามารถนะสามารถเล่นออกไปในแนวด้านกว้าง และเปิด killer pass แบบนั้น แบบนั้นแหละ ในฤดูกาลนี้ที่สโมสรเขากับเอเลียตก็สลับสับเปลี่ยนกันเล่นกันบ่อยครั้งในกลางสนาม นี่คือคำพูดของเซาเกต เออใช่ เมื่อเมื่อมีเอเลียตมาเล่นป้วนเปี้ยนโจมตี แฟกกันไปแฟกกันมาข้ามกันไปข้ามกันมา มีเทรนต์เอเลียตมีโมนะครับสลับไปแล้วก็หลายครั้งที่เห็นเทรนต์ขยับเข้ามาด้านใน โดยเฉพาะที่เห็นชัดที่สุดเลยเจอกับเบอร์ลี่ ที่เทรนต์ หุบด้านในเอเลียตได้รับบอลยาวจากเวอร์จินฟานไดพักบอลแล้วตวัดต่อให้มาเนี่ยยิงนั่นแหละคือการหุบเข้าไปด้านใน ซึ่งเทรนต์หลังๆหุบเข้าไปด้านใน ไม่ใช่เติมริมเส้น เพราะริมเส้นจะมีเอเลียตกับโมที่คอยวิ่งสลับตำแหน่งอยู่ นี่คือบทบาทใหม่ หรือไม่อย่างไรต้องพิสูจน์นะครับ ถ้ายังเห็นเทรนต์ เล่นลักษณะนี้นั่นแสดงว่านี่คือบทบาทใหม่ที่ครอปเองก็เริ่มปรับเปลี่ยน ถ้าครอปยังเห็นว่า เอเลียตเหมาะกับหมากที่จะเล่นในสไตล์นี้กับโมซาลาโดยมีเทรนต์แอบสอดเข้ามาด้านในเป็นมิดฟิลด์ยิงแถวสองหรือจะเปิดแบบ killer pass หรือเปิดแบบพิฆาตอย่างที่ผมบอก ผมกำลังมองว่าเออ มันเป็นอีกยุทธวิธีหนึ่งที่ เราเพิ่งรู้ว่า มันมีการเชื่อมต่อกับทีมชาติหรือไม่อย่างไร นะฮะ เพราะว่าในฤดูกาลนี้เรายังไม่ได้เห็นนะสามเกมที่เทรนต์ สามารถออกทางริมเส้น เหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เปิดไปในแบบทุกๆครั้งที่เคยเปิด แต่ครั้งนี้เห็นสอดเข้ามาด้านใน ผมเคยทำขีดเขียนเขียนที่เห็นเทรนต์หุบเข้ามาและดันสูงขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์มากขึ้น นะครับอาจจะเป็นไปได้นี่คือแผนใหม่ ปล่อยให้สองคนนั่นเขาเล่นกัน โดยเทรนต์แอบเข้ามาด้านในโดยไม่มีใครรู้ทีนี้ เรื่องของเกมรับต้องไปว่ากันแล้วคล็อปมีวางแผนไว้อย่างไร ผมก็มองว่ามัน มันก็เล่นได้นะ ถ้าลิเวอร์พูลมีแบ็คขวาที่ไว้ใจได้ อีกคนหนึ่ง ใช่ไหมทีนี้มันไม่มี จะเป็นแบ็คขวาที่เน้นรับไม่ต้องรุกก็ได้ แหมทีนี้นึกถึงเลยเจ้า น้องๆทั้งหลายที่ดันขึ้นมาแต่ละคนดันเล่นสไตล์ สไตล์ที่คล็อปวางไว้หมดเลยคือแบ็คเติมสุดเปิดแบ็ค cross แบ็ค cross โดยที่ไม่ได้เน้นเล่นรับแบบจ๋าเลย น่าเสียดายเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาได้จริงๆถ้ามีแบ็คขวาสำรองที่ไว้ใจได้แล้วก็เน้นรับไป ทำให้ดีตรงนั้น แล้ว ถ้าเกิด เทรนต์พลิกบทบาทกลับมา อยู่ในจุดที่เขาทำน่าจะทำได้ดีหรืออาจจะเคย เคยคุ้นชินมาก่อนแล้วเกิดว่าเราได้คนที่ เพิ่มศักยภาพในแดนกลางโดยการอาจจะจ่าย killer pass ยิงไกลยิงฟรีคิก นั่นคือสิ่งที่เราขาด เราไม่มีตัวเจาะทะลวงเราไม่มีคนยิงไกลเราไม่มีนู่นนี่นั่นเราไม่มีอะไรก็แล้วแต่ที่เราบอก เจอ cross เข้าไปก็ตันโดนก็ตั้งรับลึกหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วบอกว่าอยากมีตัวยิงแถวสองอยากมีตัวยิงแถวสอง มันก็ไม่เก๊นะที่แผนเนี้ย มันก็ใช้กับเทรนด์ได้เราก็จะได้มิดฟิลด์ตัวยิงแถวสอง เติมเกมรุกที่มันๆขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ได้ความกล้าในเมื่อ คนอื่นก็เล่นกันไปแบบไม่ได้กล้าลุย แหวกไปแบบเทรนต์ ซึ่งเทรนต์เขาก็เป็นคนที่แบบเออถ้าถ้าเวลาเขาไปเขาไปสุดจริงนะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไปทื่อๆไม่ได้ไปเพื่อชนแล้วเขาก็ไปแบบว่าใช้ skill เพื่อใช้ความสามารถในการหลบหลีก คือไม่ได้ไปทื่อๆคือไม่โง่ที่จะไปทื่อๆไปเพื่อมัน เพื่อคือเห็นเขาเห็นเขาอยู่เห็นเขา ยืนค้ำเห็นเขาตันอยู่ เทรนต์ไม่ใช่คนที่แบบว่าแหวกลุยไปแบบดื้อๆนะฮะเพราะฉะนั้นเขามีชั้นเชิงในการเล่นอย่างน้อยๆเขาก็ฉลาดพอที่จะ double team หรือเล่นโดยการ one two เข้าสู่เข้าสู้คู่ต่อสู้ได้นะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรามาเห็นนึกถึงข้อนี้แล้วคิดตามอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ เรามีตัวอยู่แค่นี้แล้วยิ่งหันไปมานั่งสำรองเนี่ยถ้าเกิดจะดันเทรนด์ขึ้นไป แล้วหลังบ้านมันก็ไม่มีไง ใช่ไหม ในเมื่อ <laughs> มาถึงจุดจุดนี้ ในเมื่อมิดฟิลด์เนี่ยอยากให้ทำหน้าที่นะอย่างนี้ที่เราต้องการนะ นะซึ่งเทรนต์ซึ่งเทรนต์ทำได้แต่เราก็เสียดายว่าเทรนต์ กลับไปเล่นแบ็คขวาเถอะตรงเนี้ยให้คนอื่นทำ นะแต่ที่เหลือมันไม่ได้มีอะไรมีความ เด็ดในเรื่องของการทะลุทะลวงในการเปิดในอะไรเท่ากับเทรนต์เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่รักพี่เสียดายน้อง ตัวผมเองผมก็อยากให้เทรนต์กลับมาแบ็คขวาก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน มัน มันยังไว้ใจไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวตายตัวแทนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะให้โกเมสเล่นมันก็ไม่แน่ใจว่าโกเมส นะฮะไปเล่นแบ็คขวาที่ไรเราก็จะรู้เลยว่ามันจะมีปัญหาตามมามันก็จะไม่กลมกลืนมันก็จะมันก็ต้องมีปะผูกกันอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่คล็อปแหละวางยังไงนะครับแต่ถ้ามีแบ็คขวาที่ไว้ใจได้สำรองหรืออะไรแล้วแต่ผมว่าจับเทรนต์ขึ้นมาผมว่ามันเป็นอะไรที่ เอ้ย มันก็เหมือนซีวีซีวีจีอ่ะสตีเวนเจอราร์ด ใช่ไหม ก็เริ่มจากหลายตำแหน่งจากแบ็คขวามาก็ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งกลายเป็น หน้าต่ำไปแล้วก็บางทีบางฤดูกาลขนาดนะ <laughs> ขนาด คนที่ไม่ใช่กองหน้ายิงมากกว่ากองหน้านะโอ้โหคิดดูแล้วกันมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่เกิดแจ้งเกิดสำหรับเทรนต์ก็ได้แต่ตอนนี้นะวางแผน ถ้าจะเอาเทรนต์มาเล่นตำแหน่งนี้จริงๆแล้วก็เอื้อกับเขาให้ทีมชาติด้วยเพื่อให้เด็กมันเติบโตในทีมชาติแบบมีจุดยืนแบบนี้ก็ควรจะ backup หาตัว backup ไปหรือถ้าหาไม่ทัน ก็เป็นโอกาสของโกเมสแล้วล่ะนะผมว่าโกเมสก็พอเล่นได้ รุกไม่เด่นแต่รับเอาให้ปึกเขาไว้นะฮะอ่ะนี่คือ ชวนพูดคุยในสไตล์ คอบอลเอ็กซ์ ถึงสถานการณ์ของ trent alexander-arnold กัปตันบอกว่าไม่เห็นด้วย ผมก็บอกว่าณตอนนี้ไม่เห็นด้วยยกเว้นจะมีการปรับเปลี่ยนแผน นะฮะ หรือไม่ก็รอมีตัวตายตัวแทนหรือ มีแผนอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ สำหรับตัวนักบอลอ่ะผมเชื่อเลยเทรนต์ทำได้หมดอ่ะจะให้ทำอะไรเขาทำได้หมดเพราะเขาเคยบอกแล้วผมยินดี นะฮะให้ผมทำตรงไหนเล่นตรงไหนตำแหน่งไหนเขาทำได้หมดเด็กมันสู้อยู่แล้วนะครับอ่ะก็หวังว่าอย่าให้เด็กมันได้เกิดกับทีมชาติด้วยนะครับไม่ใช่ ไป เขาเรียกอะไรสุดยอดกับสโมสรอย่างเดียวในตำแหน่งนี้นะฮะแต่ว่าไม่มีจุดยืนในทีมชาติคือมันเป็นเกียรติของวงตระกูลน่ะนะครับคือตอนนี้เทรนต์ ในระดับสโมสรเนี่ย ก็ได้มา หมดแล้วเนาะ เหลือประวัติกับทีมชาตินั่นเองอยากให้เด็กเขา ไปได้ไกลกับทีมชาติหรือเกิดวันหนึ่งได้แชมป์เมเจอร์ขึ้นมาจะได้เป็นความภูมิใจได้มีเหรียญระดับเมเจอร์คล้องคอ มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเด็กมันนะฮะ อ่ะโอเคชวนคุยแค่นี้ครับสำหรับเรื่องนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะอย่าลืม subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะฮะ ในสื่อต่างๆของเรา ใน channel ต่างๆของเรา ในแพลตฟอร์มต่างๆของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันนะฮะ ใน คลิปวันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ ส่วนเรื่องของในช่องทางอื่นๆ ใน Twitch ในอะไรอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวไว้พร้อม เดี๋ยวผมจะมานำเสนอ จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะ วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X